พลเอกสุรยุทธ์นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ไปลงพื้นที่ที่เทศบาลตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองเพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 ที่เทศบาลตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองพลเอกสุรยุทธ์จุรานนท์นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมด้วยนายอารีวงศ์อารยะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 โดยมีผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ พลเอกสุรยุทธ์ได้กล่าวขอบคุณครอบครัวอุปถัมภ์ที่ดูแลและให้ความรักกับเยาวชนพร้อมเน้นย้ำว่าโครงการนี้สร้างเยาวชนที่มีทั้งความดีและความเก่งที่จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศ นายอาฟันดี้หมุดเอียดตัวแทนเยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้ได้เผยถึงความประทับใจในโครงการพร้อมนำความรู้ไปใช้และถ่ายทอดตามแนวคิดเกิดมาต้องแทนบุญคุณแผ่นดินโครงการนี้มีเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วม 22 คนและพักอาศัยกับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่ตำบลชะไวตำบลชัยฤทธิ์และตำบลเทวราชระหว่างวันที่ 6-21 ตุลาคม 2568 เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตและสร้างความสัมพันธ์ในสังคมพหุวัฒนธรรม ส่วนที่จังหวัดนครนายกได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 โดยเยาวชนและคณะได้เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้โครงการ เมเจอร์แคร์ ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโลตัสนครนายกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเรียนรู้และการเข้าถึงแหล่งความรู้จากนั้นเยาวชนได้เดินทางไปยังเมืองโบราณดงละครซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติโดยที่นี่มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมธราวดีและความสัมพันธ์ทางการค้าทางทะเลในสมัยพุทธศตวรรษที่ 15 และ 16 ต่อมาช่วงบ่ายเยาวชนได้เดินทางไปที่มิวเซียมป่าพวนศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดฝั่งคลองไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวของชาติพันธุ์พวนโดยมีนิทรรศการชาติพันธุ์ตำนานพวนนำเสนอวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของชาวไทยพวนในอำเภอปากพลีได้อย่างน่าสนใจ และที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรานายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้นำคณะเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 เข้าศึกษาดูงานโดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทราและนายอำเภอพนมสารคามร่วมกิจกรรมการศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์เรียนรู้การพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทางด้านการเกษตรการอนุรักษ์ดินและน้ำรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตการจัดกิจกรรมนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเยาวชนจากภาคใต้และครอบครัวอุปถัมภ์ในจังหวัดฉะเชิงเทราตามเจตนารมณ์ของโครงการเพื่อสร้างความปรองดองและความสมานฉันท์ของคนในชาติอย่างยั่งยืน